เรามาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วค่ะ งานรุ่นนี้เป็นงานผ้าสลาฟลีนินนะคะเป็นลีนินผสมสลาฟค่ะ รอบอกอยู่ที่ ห้าสิบ ความยาวของเสื้อ ยี่สิบแปด นะคะ วงแขนตัวนี้นะเป็นนะคะทรงแขนล้ำ เป็นนะคะทรงนะคะแขนล้ำเอ๊ะชะงักนิดนึงมองก่อนนะคะ เป็นทรงแขนล้ำค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะ ลวดลายดีไซน์ผ้ารุ่นนี้นะคะ คอมเมนต์สีกันมาได้เลย เรามีสีนะคะกลมค่ะ ตามมาด้วยสีเขียว สีเขียวตัวนี้เราเรียกนะคะ น้ำตาล ตัวนี้เราเรียกส้มค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสีแดง พี่บีใส่ม่วง มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด หก สีด้วยกัน คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะ สีไหนสีอะไรนะคะ คอมเมนต์สีกันมาได้เลยจ้าสำหรับนะคะงานผ้าสลาฟตัวนี้ ตามด้วยนะคะ เวลาสั่งสินค้าแจ้ง อี พี ต่อด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยู่ในลิงก์ ไลน์ แอดแล้ว ทักลิงก์ ไลน์ แอดมาได้เลย หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยเจอเจอพี่บี มาเจอเจอกันในครั้งแรกนะคะ พิมพ์เบอร์โทรก่อนเลยค่ะนะคะ เป็นการนะคะแจ้งที่อยู่จัดส่งให้ ของเรามีนะคะทั้งนะคะปลายทางนะคะ และโอนเงินสดมีสองช่องทางด้วยกันนะคะสำหรับนะคะทางร้านค่ะ ส่วนของเราก็จะเป็นนะคะบริษัทจำกัดนะคะ รับรองได้ไม่มีนะคะ ปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะนะ และตามมาด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่แล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้พี่บีนะ เราจะได้มาเจอเจอกันในทุกครั้งที่เรานะออกคลิปให้ค่ะ หมายถึงว่าพี่บีทำคลิปออกไปนะคะ คุณจะได้เห็น พร้อมด้วย ตอนนี้พี่บีมีไลฟ์สดในช่องนี้นะคะ ตอนเช้า ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสะดวก คุณลูกค้าท่านไหนว่าง แวะมานะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ส่วนการสั่งซื้อเราก็สามารถสั่งได้ทั้งนะคะ ไลน์ แอด หรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอได้เลย พร้อมด้วยลิงก์นะคะที่อยู่นะคะ หน้าจอได้เลยค่ะ พิมพ์เข้าไปในนะคะ ช่อง YouTube ได้เลยว่าอยากได้สีไหนรหัสอะไรสีอะไรแบบไหนได้เลยนะคะสำหรับนะคะไลฟ์สดพี่บีค่ะ ส่วนในคลิปก็เราสั่งกันตามปกตินะคะ คุณขาแล้วก็กราบขอบคุณนะคะในกำลังใจในทุกๆคอมเมนต์ในทุกๆออเดอร์ที่สนับสนุนพี่บีมาค่ะนะคะกราบขอบคุณมากๆเลย แล้วเรามาเจอกันนะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีนะ